เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นผมเพิ่งย้ายมาอยู่หอพักแห่งหนึ่งคนเดียว เป็นหอเก่าๆสามชั้น ห้องไม่ใหญ่มาก แต่ราคาถูก คืนแรกก็ไม่มีอะไร จนกระทั่งคืนที่สาม เวลาประมาณตีสามกว่าๆผมกำลังนอนหลับสนิท แล้วอยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ตึก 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 ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา นอนนิ่งๆอีกพักหนึ่ง เพราะคิดว่าอาจเป็นลมหรือคนห้องข้างๆ แต่พอเงียบผมก็ข่มตาหลับต่อ แต่ยังไม่ทันจะหลับ เสียงเดิมก็ดังขึ้นอีก ตึก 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 ครั้งนี้ดังชัดกว่าเดิม ผมตัดสินใจลุกขึ้น เดินไปที่ประตูห้อง แต่พอเปิดออกไป ข้างนอกทางเดินมืดสนิท ไม่มีแม้แต่เงาของใคร ผมมองซ้ายขวาไม่มีอะไรเลย พอปิดประตู เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นข้างหู เปิด ประตู หน่อย ผมหันขวับไป แต่ข้างหลังไม่มีใคร ตอนนั้นทั้งตัวชาเย็นขนลุกไปหมด ใจเต้นแรงมาก รีบเปิดไฟทุกดวงในห้อง แล้วนั่งกอดเข่าอยู่ทั้งคืน เช้ามาผมเล่าเรื่องนี้ให้ป้าแม่บ้านฟัง ป้าทำหน้าซีดแล้วบอกว่า เมื่อคืนเป็นวันครบรอบห้าปี ที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งตายในห้องข้างๆ ตอนตีสามพอดี ผมได้ยินเท่านั้นแหละ ขนลุกซู่ รีบเก็บของย้ายออกวันนั้นเลย